เราจะมาดู วิธีการถอดกรองแอร์รถ Beetle นะครับผม ตัวนี้มันจะมีกิ๊บ2ตัวนะครับผม เอาไขควงแบนไขออกนะครับ หมุนออกนะครับผม นี่ครับ จะเป็นกิ๊กนี้นะครับ ดึงออกมาเลยครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นแบบสไลด์ ออกนะครับเนี่ย นี่นะครับ ปึ๊บสไลด์ก็จะเห็นกรองแอร์อยู่ข้างล่างนี่เลยนะครับ ดึงออกมาเลยครับ ถ้าไม่ได้เปลี่ยนนานก็จะ เละอย่างเงี้ยครับผม สภาพกรองแอร์ ดำครับผม
นี่นะครับก็คือกรองแอร์ที่ว่า ของ Beetle คันนี้นะครับ ที่ไม่ได้เปลี่ยนมานานมากก็จะเละ สกปรกนะครับ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนอันใหม่กันนะครับ นี่นะครับก็เป็นกรองแอร์ตัวใหม่ของเรานะครับ จากทาง ARCTIC นะครับ รุ่น Nano-Guard ก็จะมีชั้นคาร์บอนช่วย ดูดกลิ่นนะครับ แล้วก็จะมีชั้น เคลือบสารนาโนยับยั้งเชื้อโรคด้วยนะครับ ใส่กลับเข้าไปที่เดิมเลยนะครับ ตัวนี้ ถ้าใส่เข้าไปเสร็จก็ปิดฝาแค่นั้นเองนะครับ เสร็จเรียบร้อยครับ วิธีการเปลี่ยนกรองแอร์ Beetle ปี 2013 ง่ายๆอย่างนี้นะครับ เป็นรุ่นนี้นะครับ